ท่านรัฐมนตรีน้ำจิราพรได้หารือร่วมกับทาง TikTok หาทางปราบจำหน่ายบุหรี่ไฟฟ้าออนไลน์ครับนางสาวจิราพรสินธุไพรรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้เปิดเผยถึงการหารือร่วมกับนางเฮเลนาเริชรองประธานนโยบายสาธารณะบริษัท TikTok เทคโนโลยีจำกัดในโอกาสที่เดินทางมาเยือนประเทศไทยว่าในวันนี้นั้นเป็นโอกาสที่ดีในการกระชับความร่วมมือในด้านการคุ้มครองผู้บริโภคโดยทางบริษัทนั้นนะครับได้นำเสนอการจัดทำบันทึกความเข้าใจในความร่วมมือหรือ เอ็ม โอ ยู ระหว่างทาง TikTok กับสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคโดยมีสาระสำคัญนะครับอย่างเช่นการจัดทำเนื้อหาให้ความรู้กับประชาชนเกี่ยวกับสิทธิของผู้บริโภคและการแจ้งเตือนภัยรวมถึงข้อระวังในการซื้อสินค้าออนไลน์ทั้งผู้บริโภคและผู้ประกอบการผ่านสื่อ TikTok การจัดทำสื่อเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ให้ความรู้เกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคที่เป็นประโยชน์ต่อประชาชนผ่านสื่อ TikTok รวมถึงจะมีการจัดฝึกอบรมเจ้าหน้าที่สคบนะครับเพื่อให้ความเชี่ยวชาญในการจัดทำสื่อคอนเทนต์เผยแพร่และประชาสัมพันธ์กิจกรรมของสคบที่เป็นประโยชน์ต่อประชาชนนอกจากนี้นะครับยังได้หารือถึงแนวทางการจัดอบรมให้ความรู้แก่ผู้แทนชุมชนของกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองแห่งชาติให้มีองค์ความรู้เกี่ยวกับการขายสินค้าออนไลน์ผ่านทางร้านค้า TikTok ด้วยครับซึ่งนอกจากนี้นะครับท่านรัฐมนตรีน้ำยังบอกต่อว่าท่านนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรได้ให้ความสำคัญกับการปราบปรามบุหรี่ไฟฟ้าที่กำลังแพร่ระบาดในเด็กและเยาวชนจึงได้ขอความร่วมมือกับทาง TikTok นะครับในการตรวจสอบนะครับไม่ให้มีการจำหน่ายบุหรี่ไฟฟ้าซึ่งเป็นสินค้าผิดกฎหมายบนแพลตฟอร์มออนไลน์อย่างเด็ดขาดซึ่งทาง TikTok พร้อมให้ความร่วมมือในการจัดการกับผู้จำหน่ายบุหรี่ไฟฟ้าในแพลตฟอร์มต่อไปด้วยนะครับ